สวัสดีค่ะเยจ๋า หนู อยู่กับฝรั่ง มีลูก2คนในเมืองไทย แล้วย้ายมาอยู่ต่างแดน คนหนึ่ง5ขวบ อีกคนหนึ่ง3ขวบนะฮะ ย้ายมาอยู่เบลเยียมได้7เดือน เนาะ มาในฐานะนะคะวีซ่าตามลูกไม่ได้แต่งงาน ชีวิตอยู่ในเมืองไทยด้วยกัน6ปี นะ ก็โอเค มีทะเลาะกันบ้าง เงินทองก็ไม่ได้มากมาย ก็ คือพอใจเนาะ และหนึ่งสิ่งทำไมถึงตัดสินใจมาเบลเยียม เพราะคิดถึงอนาคตของลูกและเรียนหนังสือ เพราะอยู่เมืองไทย ใจเราถ้าใจหนูอยากอยู่เมืองไทยนะคะ หนูอายุ37ปีเนาะ สามี47ห่างกัน10ปี ลูก2คน ใจหนูอยากอยู่เมืองไทย แต่สามีบอกว่าเอาลูกเข้าอินเตอร์ไม่ได้ ถ้าไปอยู่ต่างแดน ค่าเล่าเรียนจะได้ไม่เสียนะคะก็เลยมา พอมาอยู่ในเบลเยียมได้แค่7เดือนนะคะ เราอยู่กินกันแบบไม่แต่งงานเนาะย้ายมาอยู่บ้านเขาแล้วเราก็เริ่มจับได้ว่าเขาแอบคุย แอบนัดผู้หญิงอื่น ในทางชู้สาว แถมพาลูกของเราไปเจอผู้หญิงด้วย เป็นคนไทยอยู่ที่นี่ เขาบอกว่าเขารู้สึกชอบทั้งสองฝ่าย ผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ เขาก็มีลูกแต่ว่าลูกเขาโตแล้วแล้วเขาเข้ากันได้ อยู่กับคนนั้นแล้วสบายใจมากกว่า แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ได้แล้ว เขามีงานทำเขาไม่เป็นภาระไม่เหมือนกับเธอ เป็นภาระของเขา เรื่องลูกให้ช่วยดูแลกันไป ถ้าคุณคิดอยากจะอยู่ในฐานะแม่อยู่ก็อยู่แบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่ คุณสร้างปัญหาให้กับฉัน คุณก็ออกจากบ้านไปนะคะเราไม่อนุญาตเขาบอกว่าไม่ใช่ธุระของเธอ จะมาห้ามที่ไม่ให้ฉันไปเจอกับใคร มันเรื่องของฉัน เขาบอก นะคะว่าผู้หญิงคนนั้นรับได้ เนาะ เขาเข้ากันได้ดีมากๆ เขามองว่าเราเป็นภาระไปเลยยายจ๋าเอ้ยนะ เพราะว่ามาใหม่เนาะตอนนี้ก็เรียนภาษาด้วยนะเพิ่ง7เดือน ลูกก็3ขวบ5ขวบก็เข้าโรงเรียนกันหมดแล้วล่ะนะก็จะกำลังเริ่มเรียนภาษา ยังไม่มีความสามารถอะไรที่นี่ แล้วงานก็ยังทำไม่ได้ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเราทำหน้าที่ไม่ค่อยดีเลย เปิดช่องว่างให้กับเขาไปคบกับคนอื่น ด้วยได้คุยแล้วสบายใจ นะคะคุยแล้วเขาเข้าใจในทุกเรื่องราว และเขาก็ไม่เอาปัญหาเงินเงินทองทองเข้ามายายจ๋าคิดดูค่อยมาอยู่นี้7เดือน เนาะก็พูดคุยกันแต่บ้านนะคะว่าเรามีแม่ที่จะต้องส่งนะคะมีแม่ที่จะต้องส่งทางเมืองไทยโอเคเขาก็บอกว่าเขายอมรับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเราเป็นภาระ เพราะ เขาทำงานคนเดียวก็เข้าใจอยู่นะ แต่เรื่องผู้หญิงเนี่ยหนูรับไม่ได้ ก็ร้องไห้โวยวายถ้าฉันไม่ยอมเธอจะทำยังไงเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกเลยว่าถ้าเธอไม่ยอมเธอก็ออกจากบ้านไป เพราะเราไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้เป็น partner ไม่ได้จด samenwonen เธอเป็นแค่แม่ของลูกวาซาน เธอเป็นแค่แม่ของลูกมาอยู่ในฐานะแม่ของลูกเท่านั้น ปัญหาแบบนี้ทำไงอ่ะยายจ๋าว่างั้น เนาะเขารู้สึกดี กับผู้หญิงคนนั้นมากพูดอะไรก็แบบว่าโอ้มีความสุขปลื้ม โทรคุยกันต่อหน้าต่อตาแบบ no สน no care นะคะไม่สนใจเนาะและฝ่ายหญิงก็ได้ยินนะว่ามีเสียงเมียเขาก็ไม่สนเขาก็คุยกันเฉยยายจ๋าเอ้ยอยากเห็นหน้าจริงๆนะ คนไทยในต่างแดนขนาดนี้เลยเหรอเนาะมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆพูดถึงถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้มาที่นี่หนูคงไม่ได้เจ็บปวดขนาดนี้ แต่เนี่ยเราตัดสินใจมาแล้ว หนูจะทำยังไงนะคะหนูจะทำยังไงจะให้ใครช่วยเหลือได้เนาะ ไม่แน่เขาทั้งสองคนก็จะอยู่กันพัฒนากันไปแบบนี้แล้วเราล่ะเจ็บปวดนะ เพราะเราก็รักเขาเนาะคิดว่าเขาเป็นที่พึ่ง เป็นพ่อของลูกนะคะที่มาอยู่ตรงนี้ ระหว่างอยู่บ้านเขาก็ต้องยอมห้ามมีปัญหาไม่งั้นก็ออกไป ตอนนี้เราสับสนทำตัวยังไงเราได้รับเงินจาก ไอ้ส่วนช่วยเหลือนะคะแต่เราก็ไม่อยากอยู่แบบไร้ศักดิ์ศรี ผู้ชายที่ไม่เห็นคุณค่าแบบนี้การทำแบบนี้คือย่ำยีหัวใจเรามาก ขอทุกท่านช่วยแนะนำหน่อยเถอะเนาะอันนี้พูดถึงเนาะลูกสองคนไม่ได้แต่งงาน เข้ามาอยู่ใหม่ๆยายจ๋าก็อยากฝากคำแนะนำจากเบลเยียมเรานะคะว่าเราจะศูนย์ช่วยเหลือยังไงเนาะลองเข้าไปที่อู้เซมเวนู่นนี่นั่นไหมยังไงเพราะว่าลูกสองคนที่มานะคะเอาจริงๆ แต่ว่าสามีเขาบอกว่าถ้าเธออยู่ได้ไม่เป็นปัญหา เอาจริงๆ เราต้องเลือกหลักการความเป็นจริง แล้วก็เรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่า เธอจะอยู่ในฐานะพ่อแม่อยู่ในบ้านนะเขาก็จะรับผิดชอบช่วยเหลือปกติ แต่เรื่องผู้หญิงอย่ามายุ่ง แล้วเธอก็ต้องตั้งใจตั้งหลักหางานทำเพราะวันข้างหน้าถ้าเขาพัฒนากันไกลถึงขั้นไหน นะแต่เรื่องลูกเขาไม่ทิ้งนี่คือคำพูดของผู้ชาย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห่วงมาห้าม เพราะว่าเราไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้จดทะเบียน samenwonen นะมาในฐานะแม่ของลูก อันนี้ยายจ๋าขอคำแนะนำเพิ่มหน่อยนะคะ ในหลักนี้ก็เป็นจุดใหม่เหมือนกันกับยายจ๋าเนาะก็ลองเข้าไป Sociaal Wonen นั่นก็คือการช่วยเหลือของศูนย์ อันนี้ก็อยู่อีกเขตนึงเลยนะคะยายจ๋าก็แนะนำไปแล้วให้ลิงก์ ของที่นี่ส่งไปให้ลองเข้าไปทดลองดู แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของเบลเยียมเนาะ ก็จะมีคำแนะนำกันหลายคำเลยนะคะต้องเข้มแข็งอะการก้าวมาอยู่ที่นี่ เรื่องนี้ก็สอนให้เห็นว่าชีวิตคนเรา การอยู่ด้วยกัน4 ปี 5 ปี เอาจริง ๆ นะทุกคนยายจ๋าขอฝากตรงนี้หน่อยเถอะ ฝรั่งเนี่ย มีลูกไม่ใช่โซ่ทองคล้องใจ ที่จะมัดนะ ให้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดปีตลอดไปได้ อันนี้เป็นแบบอย่างหนึ่งนะคะหลักการเนาะสองการที่เราอยู่กับฝรั่งมากกว่า 3 ปีขึ้นถ้ายังไม่ได้แต่งงาน มันเป็น จุดอ่อนของเราข้อเสียเปรียบ เพราะสักวันหนึ่งผ่านพ้นไปโปรโมชั่น 3 ปี เรายังเคลียร์อะไรไม่ได้หลัง 5 ปีเนี่ยจบเลยค่ะ พูดอะไรไม่ออก นะคะแล้วก็นี่อีกข้อหนึ่งก่อนที่จะก้าวมาเนี่ยอยู่ด้วยกันเมืองไทยตั้ง 5 ปี 5 ปีกว่าเกือบ6 ปีเนี่ยนะฮะถ้ามีทะเบียนสมรสมาเนาะ มันยังมีข้ออ้างเพราะผู้ชายพูดเลย เราไม่ใช่ partner เธอเป็นแค่แม่ของลูก นะ เราไม่ใช่จดทะเบียน samenwonen นะคะ partner ก็คือ samenwonen หรือจดทะเบียนแต่งงานไม่ใช่ผัวเมีย ไม่มีสิทธิ์มาห่วงที่เขาจะคบกับใคร ดูซิเจ็บปวดไหม และแต่ละ step ที่จะก้าว เราต้องหาความรู้ให้กับเราเสมอ นะมองข้อความเสียเปรียบกับการก้าว นะไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรือมาต่างแดน การที่มีฝรั่ง มีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนะเราพอใจในสิ่งที่เขาให้เล็กๆน้อยๆอย่าลืมว่าผู้หญิงไทยเรามีความรับผิดชอบคือครอบครัว เงินเก็บเนี่ยมักจะไม่มีแล้วจะคิดเพียงอย่างเดียวว่าผัวฉันไม่ทิ้งฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขอใหม่ แรกๆ happy ดี สุดท้ายเราเป็นภาระเห็นไหมเขาออกเลยว่า เธอไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย มันเจ็บ มาเป็นภาระเขาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นทำตัวดีๆ อยู่ในฐานะมีฐานะแม่ของลูกดูแลลูกไป เห็นไหมเจ็บ เจ็บแบบไม่มีเยื่อใยพอไปคุยกับคนอื่นแล้ว มีพลัง โอ้ไอเรานี่ ขยะในบ้าน สุดไหมพี่น้องขาเนาะข้อนี้พินิจพิจารณาเนาะการก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วในเมื่อเรามีลูกยายจ๋าเชื่อเลยว่า เข้าไปเข้าศูนย์ช่วยเหลือกรมสงเคราะห์ของที่นี่แหละนะคะของอำเภอเนาะอันนี้ก็จุดแนะนำวันนี้น้องก็บอกว่าโอเค เข้าไปเขาก็ลงยื่นเรื่อง และจริง ๆ แกอยากออกมาเลย แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เอาจริง ๆ เบลเยียมเราบ้านฉุกเฉินอะไรก็ไม่ใช่ง่ายนะคะเพราะน้องเพราะนี่เขาถือเขาเพิ่งมาด้วยเขาเพิ่งมาด้วยภาษายังไม่ได้งานก็ยังทำไม่ได้เนาะก็ลองมาดูกันก็หวังว่านะคะวิดีโอนี้ก็ฝากพี่ๆ แม่แม่ป้าป้าช่วยแนะนำเข้ามาด้วยเนาะเบลเยียมเรานะคะโอ้ยนี่แหละชีวิตพี่น้อง มันพลิกผันได้เสมอ เราจะยึดมั่นเอาจมูกคนอื่นหายใจได้นานแค่ไหน มีผัวฝรั่งแล้วให้รีบตั้งหลักนะคะตั้งตัวให้ไวนะ มีเงิน support ในกระเป๋าเราสำรองไว้ เพื่อเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีทุนต้นทุนเพื่อก้าวไปใน step ถัดไปของชีวิตพี่น้องนะคะ ฝากคำแนะนำด้วยเนาะวันละกับไปจ้า